เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ระยะนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หลายคนก็สดชื่นเบิกบานสดใส ทุ่งแสงตะวันเองก็อยากจะเฉลิมฉลองด้วยความสดใสของเด็กๆ แล้วก็ดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน เราจะไปกันที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นั่นดอกฝ้ายบานเต็มไปทั้งภูเขาเลย จะสวยงามแค่ไหน และมีอะไรพิเศษรออยู่ เนื่องในเทศกาลปีใหม่อันสดใสแบบนี้ อีกสักครู่ติดตามในทุ่งแสงตะวันค่ะ
ไฟเขาบีเว ไฟตุ่นบีวูค่ะ
บีวูบีเว
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ในรอบ1 ปีจะมีแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่ไร่ฝ้ายบนดอยจะผลิบานสวยสะพรั่งอย่างนี้
ถ้าจะใหญ่ไปทะเล
ชาวบ้านหล่ายแก้วเป็นชาวกะเหรี่ยงโผล่งสืบวิถีการทอผ้าต่อกันมาทุกยุคสมัย ฝ้ายจึงเป็นพืชพันธุ์ที่มีค่าแม้ในยุคปัจจุบัน
เจ้ามาเตอร์เจ้ามาเตอร์
2 เดือนก่อนน้องแบงค์เด็กหญิงเรวดีปู่จันขึ้นมาเก็บถั่วที่ไร่บนดอยนี้ค่ะส่วนวันนี้ชวนน้องจีน้องนิวและน้องแม็กมาเก็บฝ้ายด้วยกันค่ะ
สองแบบค่ะมีไฟเขากับไฟตุ่น ไฟเขา B O ไฟตุ่น B O ค่ะ
B O B W B B ลาว
B เล่ เราต้องเด็ดตอนเช้าค่ะ มันจะไม่ติดแล้วก็ดอกฝ้ายมันสวยค่ะแล้วก็มันจะบาน สวยค่ะ
บนดอยหนาวเย็นน้ำค้างพรมฉ่ำในฤดูหนาวดอกฝ้ายบานรับน้ำค้างเต็มที่จึงทำให้ปุยฟูฟ่องและมีขนาดใหญ่มาเก็บฝ้ายตอนเช้าๆอย่างนี้ดีที่สุดค่ะ
ดีค่ะ มันก็จะไม่ค่อยติดเนี่ยค่ะ เราเอาออกง่ายค่ะ
ชาวบ้านเริ่มปลูกฝ้ายปลายเดือนพฤษภาคมโดยจะหว่านข้าวไร่ก่อนแล้วจึงหว่านเมล็ดฝ้ายลงไป ปลูกฝ้ายพร้อมข้าวและถั่ว ข้าวจะสุกและเก็บเกี่ยวได้ก่อนฝ้ายค่ะประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมฝ้ายจะแก่พอดีและแตกปุยขาวๆเหมือนสำลีแบบนี้ค่ะ
เขาปลูกข้าวใช่ไหมคะเราก็หยอดเมล็ดถั่วกับฝ้ายลงไปเลยค่ะ ข้าวก็จะเติบโตก่อนค่ะพอเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหมคะถั่วมันก็จะงอกออกมาแล้วก็เราเก็บถั่วแล้วก็ฝ้ายเนี่ย จะงอกออกมาทีหลังค่ะ ถ้าเราจะปลูกปีหน้านะคะเราก็ไม่ต้องหว่านแล้วค่ะเพราะว่า ถ้าเช่นฝ้ายนะคะถ้ามันตกนะคะในพื้นดินมันก็จะงอกออกมาค่ะ
ฝ้ายไร่นี้เริ่มเก็บมาตั้งแต่เดือนธันวาคม ดอกฝ้ายจะทยอยแตกปุยให้เก็บเรื่อยไปจนถึงเดือนมีนาคม มาเก็บฝ้ายด้วยกันหลายๆคน เพลิดเพลินจนลืมเหนื่อยและหายหนาวค่ะ
ชอบค่ะ ชอบมาเก็บฝ้ายและเก็บถั่วค่ะ มีเพื่อนๆหลายคน ชอบมาที่นี่มากค่ะ เพราะว่าได้คุยกันด้วยค่ะ พวกผู้ใหญ่เขาก็ มากันเป็นกลุ่มๆเหมือนกันค่ะ แต่มาไม่ค่อยเยอะค่ะ
ช่วยเรามาเรียนที่จะได้พัก
มาไร่ฝ้ายได้เก็บฝ้ายได้กินถั่วสดหวานก่อนใครๆ เก็บไปกินไปน้องนิวกับน้องแม็กชอบมากค่ะ
มีทั้งถั่วยาวถั่วจีนแล้วก็กับฝักค่ะ หวานค่ะ ไม่ล้างค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ ยาค่ะ ไม่ใช่ยาไม่มีสาร มันไม่มีสารแล้วก็มันเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
ไม่เคยต้องฉีดยาหรือใส่ปุ๋ย แต่ฝ้ายกับถั่วก็โตวันโตคืน งอกงามน่าชื่นใจ ชาวบ้านที่นี่ปลูกฝ้าย2ชนิดค่ะ
ก็จะมีบางคนนะคะปลูกแต่บางคนไม่ปลูกค่ะฝ้ายนะคะมี2ชนิดก็คือฝ้ายขาวกับฝ้ายตุ่นค่ะ ฝ้ายตุ่นเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ฝ้ายขาวมันเป็นสีขาวค่ะ
ฝ้ายตุ่นสีน้ำตาลอ่อน เป็นพันธุ์ฝ้ายที่หายากและปั่นยากกว่าฝ้ายขาว เพราะว่าปุยสั้นและก็ไม่ค่อยฟูด้วยค่ะ ถ้าเทียบกันแล้ว ดอกฝ้ายตุ่นจะมีขนาดเล็กกว่าฝ้ายขาว แต่ว่า ทนทานต่อศัตรูในธรรมชาติได้ดี เด็กๆชาวโผล่งเรียกฝ้ายว่าเบค่ะ
อ๋อ อันนี้ฝ้ายตุ่นค่ะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะ เขาเรียกว่า เบโวค่ะ แล้วก็อันนี้ฝ้ายขาวนะคะ ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าเบโอค่ะ มันก็จะแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกัน อันนี้นะคะฝ้ายตุ่นเขาไม่ต้องเอาไปย้อมเลยค่ะ เขาก็เป็นสีน้ำตาล ส่วนฝ้ายขาวค่ะ เขาต้องเอาไปย้อมค่ะ อยากได้สีอะไรก็เราก็เอาไปย้อมได้ค่ะ หนูอยากย้อมสีชมพูค่ะ
แต่แล้วเหรอคะ
กว่าดอกฝ้ายจะกลายเป็นผืนผ้าต้องผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอน อย่างเช่น ดอกฝ้ายที่เก็บมาแล้วจะต้องตากแดดไว้ให้ปุยฝ้ายฟูตัวขึ้นก่อน แห้งสนิทและปราศจากความชื้น จากนั้นเอาไปทำอะไรต่ออย่างไร อีกสักครู่พี่ๆเพื่อนๆจากโรงเรียนของแบงค์จะมาร่วมเรียนรู้ด้วยกันค่ะ
5ฐานค่ะ มีอิฐฝ้าย ปุยฝ้าย แล้วก็ย้อมสี แล้วก็ทอผ้า แล้วก็ ปั่นฝ้ายค่ะ
จริง ไม่เข้าเลย
วีโก้ใหม่ Smart Cap เทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งความสะดวกสบาย เอ็กโกกรุ๊ป ปลูกจิตสำนึกพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้คนรุ่นใหม่
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับโรงเรียนบ้านแอนนะครับพร้อมคณะครูที่มามีส่วนร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ หรือว่ามาศึกษาดูงานเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการกระบวนการและภูมิปัญญาในเรื่องของการทำเส้นฝ้าย เนาะและก็การทอผ้าของภูมิปัญญาที่นี่ ขบวนการก็มีตั้งแต่อิดฝ้ายปั้นฝ้ายเนาะทอผ้าปุยฝ้ายแล้วก็เส้นยืน เราจะอยู่ใน5ข้อ5ข้อนะครับ
คุณจันคำปู่เป็ด
เราจะแบ่งกัน นะครับ
หรือลุงตุ้ย
ในวันนี้
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกลุ่มทอผ้าบ้านหล่ายแก้ว
ทุกคนคงจะได้อันนี้ต่อน้องครับมานั่งต่อ
อยากให้เด็กๆทั้งในชุมชนและใกล้เคียง ได้มาเรียนรู้วิถีภูมิปัญญาของชาวกะเหรี่ยงโผล่งค่ะ
ตีนะมุ้ยดิ
วันนี้ใครอยากรู้ อยากลอง ลุงป้าย่ายายไม่หวงวิชาค่ะ
ไม่ล้างไว้ไม่ล้างไว้ เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
นี่เป็นขั้นแรกหลังจากเก็บฝ้ายและตากจนแห้งฟูแล้ว เด็กๆลองอีดฝ้ายดูบ้าง
ครั้งแรกค่ะเพิ่งหัดนะคะ เคยเห็นแบบนี้อย่างเดียวค่ะ ตื่นเต้นนะคะ
การอีดฝ้ายคือการแยกเมล็ดออกจากปุยฝ้ายไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่ ต่อมาก็คือการปุยฝ้ายหรือยิงฝ้าย เป็นการดีดให้ปุยฝ้ายฟูขึ้นไม่เกาะติดกันแน่นแบบนี้ค่ะ
การบิดฝ้ายค่ะก็ง่ายง่ายเหมือนกันค่ะ สนุกค่ะ
เอาฝ้ายที่ขึ้นฟูแล้วมาม้วนก่อนที่จะนำไปปั่นเป็นเส้นด้ายต่อไป
ใช่ไหมนะพี่ไหม
มือขวาหมุนล้อ มือซ้ายค่อยๆปล่อยปุยฝ้ายให้เป็นเส้น เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับเด็กๆค่ะ
จริง ไม่เข้าเลยแบบ ยากค่ะ ยากตรงที่หมุนนะคะ
เลยอยู่นี่เดี๋ยวตุกจะเป็น
เอาลองเลย ดีขึ้นหน่อยนึงค่ะ ไม่หัดทำครั้งแรก มันยากแตกต่างกันเลยค่ะทุกอย่างนี่ มันจะทำไม่เหมือนกันไงคะมันก็นี้ก็อีกอย่างนี้ก็อีกอย่างเพราะอันนี้นี่มันทำต้องคนสมัยก่อนค่ะถึงจะทำได้
มาดูตัวจริงกันบ้างค่ะ จากดอกเป็นปุย จากปุยเป็นเส้น เอาไปย้อม แล้วก็เริ่มต้นถักทอค่ะ
เราเก็บดอกนะคะ แล้วก็มา อีดฝ้ายค่ะ แล้วก็มาปุยฝ้ายค่ะ แล้วก็ทำเส้นค่ะ ตอนเกือบจะสุดท้ายอะค่ะ 5 ฐานค่ะ มีอิดฝ้าย ปุยฝ้าย แล้วก็ย้อมสี แล้วก็ทอผ้า แล้วก็ ปั่นฝ้ายค่ะ หนูคิดว่าที่มัน ง่ายนะคะก็คืออิดฝ้ายค่ะ ส่วนที่ยากก็คือ ขึ้นเส้นค่ะ
ทักษะการทอผ้าทำเส้นฝ้ายต้องใช้เวลาสั่งสมบ่มเพาะสืบต่องานฝีมือที่นับวันจะยิ่งแผ่วลง โชคดีที่โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรรของเด็กๆเห็นความสำคัญจัดตั้งชุมนุมทอผ้าและชวนนักเรียนมาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ
มองกันให้ดีๆ วิธีและความเป็นไป เรื่องราวถักทอเรียงร้อยจากไม้บางต้นโตใหญ่ บนดอยแห่งหนึ่งไกลๆ เกิดเป็นความงาม กลางหุบเขาชื่นใจ ดอกฝ้ายสีขาวแพรวพราวกลางไพรทอเป็นผ้างาม จากเส้นสายได้ใหญ่ ปั่นทอฝ้ายไป ด้วยใจใส เป็นผ้างาม มองกันให้ลึกซึ้งถึงชีวิตและความเป็นมา ปุยฝ้ายดังภูมิปัญญาที่บรรพชนภูมิใจ สืบต่อกันมายาวไกล เด็กดังฝ้ายงามกลางหุบเขาไกลไกล จิตใจสีขาวแพรวพราวกลางไพร มีชีวิตงามดังเส้นสายได้ใหญ่ สืบสานหัวใจ สืบต่อไป นานเท่านาน
วันนี้หมดเวลาแล้วแต่การเรียนรู้ของเด็กๆยังอีกยาวไกล ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านแบงค์จีนิวและแม็กรู้สึกอย่างไรที่มีคนสนใจวัฒนธรรมชาวโผล่ง
ก็ดีค่ะ แล้วก็หนู ภูมิใจอะค่ะที่เพื่อนๆเขา มาเรียนรู้อะค่ะ เกี่ยวกับการ วัฒนธรรมของกะเหรี่ยงอะค่ะ
เขินค่ะ ตื่นเต้นว่ามีเพื่อนๆเขามาเที่ยวกันเยอะค่ะ ดีใจค่ะ
สนุกค่ะได้ทำหลายอย่างค่ะ ปั่นฝ้ายให้เพื่อนๆเห็นค่ะ แล้วก็ทำเป็นลูกกลมๆให้เพื่อนๆดู
ผู้ชายนี่ก็ย้อมสีครับ แล้วก็ปั่นฝ้ายเหมือนกัน ผู้หญิงก็ทอผ้าบ้าง ย้อมสีบ้างปั่นฝ้ายบ้างครับ ผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง ผู้ชายนี่ได้ทำสิ่งเล็กๆสนุกครับ ได้ทำ ทุกอย่าง
เราก็ อยากสืบทอดนะคะเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงภูมิปัญญาของเราเป็นยังไงอะค่ะให้สืบทอดกันต่อไปอะค่ะเพราะว่ามันมีคุณค่าค่ะ แล้วก็ปลูกฝ้ายเองมาทำเองอย่างนี้ค่ะแล้วก็ได้ใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
มีบุยแบบเลย
ได้เห็นเด็กๆบ้านหล่ายแก้วที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่มีความภาคภูมิในชาติพันธุ์ของตนเองเราก็พลอยภูมิใจแล้วก็มีความสุขไปด้วยเด็กๆบอกว่าอยากจะเรียนรู้แล้วก็รักษาภูมิปัญญาเรื่องการทอผ้าการย้อมสีของชุมชนต่อไปนะคะน่าสนใจมากเลยล่ะค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นความสดใสเบิกบานที่ทุ่งแสงตะวันมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ